ผอมแกร็นจนไม่รู้ดูคล้ายเด็ก โลกใบเล็กฉายรุ้งให้มุ่งมั่น ปะปนในกลุ่มเพื่อนเหมือนเหมือนกัน เป็นเด็กน้อยช่างฝันแรงบันดาล ยังมีลมหายใจใช้ชีวิต ท่ามวิกฤตหนักหน่วงไม่ล่วงผ่าน เขารื้อชุดฝุ่นจับมานับนาน หิ้วตะกร้ามาทำงานสะพานไม้ คือสีสันสะพานมอญคอยต้อนรับ ประแป้งไหมครับแล้วแต่จะให้ ต่างหาเงินตั้งแต่ตอนยังอ่อนวัย หลากปัจจัยบังคับมิหยุดพัก มัคคุเทศก์ตัวน้อยกล่าวถ้อยคำ ศัพท์ท่องจำสำเร็จรูปเน้นเสียงหนัก เป็นกลุ่มๆเป็นคู่ๆดูคึกคัก ยื้อแย่งนักท่องเที่ยวบ้างเหนี่ยวรั้ง หวนกลับมาหลังหายเร้นนานเป็นปี เช้าเย็นค่ำทำหน้าที่มีความหวัง เล่าประวัติชัดเจนเน้นเสียงดัง สองฝากฝั่งซ่อนเรื่องราวไว้มากมาย ว่าหลวงพ่ออุตตมะสร้างสะพาน เชื่อมทุกการผ่านข้ามล้อมความหมาย หลอมแรงญาติทุกชาติพันธุ์ต้นยันปลาย หล่อเลี้ยงความหลากหลายจากสายน้ำ แม้เชื่องช้ากว่าใครไม่ทันเพื่อน แต่เขาเหมือนสนุกทุกเช้าค่ำไร้ประโยคเรียงร้อยสักถ้อยคำ แต่คล้ายพร่ำบรรเลงอย่างเคว้งคว้าง น้อยคนสังเกตเห็นเขาเป็นใบ้ เงียบนิ่งแต่หัวใจใสสว่าง แสดงผ่านดวงตาและท่าทาง ส่งยิ้มกว้างใต้หน้ากากเดินลากเงา บ่อยครั้งอยากตะโกนโดนเพื่อนแกล้ง ยื่นชูแบงค์ที่ได้คล้ายเย้ยเขา มือใครยาวสาวได้สาวเอา มือว่างเปล่ากำหมัด พลางกัดฟัน ระงับโกรธไม่เอาเรื่องไม่เคืองแค้น เงินได้น้อยแต่แสนภูมิใจมั่น พอช่วยแม่จุนเจือเอื้อแบ่งปัน เพิ่มอีกวันค่าขนมค่านมน้อง ภูมิคุ้มกันมั่งคั่งอยู่ข้างใน จึงร่าเริงสดใสไม่เศร้าหมอง มีจังหวะของตัวเองเปล่งทำนอง เป็นเพลงร้องโบยบินจินตนาการ ยังมีลมหายใจใช้ชีวิต ท่ามวิกฤตหนักหน่วงไม่ล่วงผ่าน สวมหน้ากากหิ้วตะกร้าหน้าเบิกบาน ไปทายทักจักรวาลสะพานไม้ เด็กชายบนสะพานไม้ โดยวิศิษฐ์ ปรียานนท์ บทกวีรางวัลชมเชยระดับประชาชนทั่วไป จากการประกวดบทกวีภูมิคุ้มใจในวันทุกข์
วิศิษฐ์ ปรียานนท์ เติบโตที่สงขลา เคยได้รับรางวัลชนะเลิศเซเว่นบุ๊กอวอร์ด หมวดกวีนิพนธ์ ประเภทนักเขียนรุ่นเยาว์ รางวัลดีเด่นยังไทยอาร์ติสอวอร์ด สาขาวรรณกรรม รางวัลเปลื้องวรรณศรี และรางวัลวรรณศิลป์อุเชนี ปัจจุบันใช้ชีวิตริมฝั่งแม่น้ำซองกาเลีย เมืองชายแดนตะวันตก อ่าน เขียน ช่วยดูแลที่พักเล็กๆ และร้านกาแฟที่ทุกแก้วคือชงให้คนรักดื่ม